เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้สูงวัยนะคะถกเถียงกันมามากมายเลยค่ะหลังจากที่มหาดไทยปรับแก้เกณฑ์การจ่ายให้กับผู้สูงอายุเช้าวันนี้นักข่าวทำเนียบไปเฝ้ารอจะถามคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะประธานคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติในเรื่องของการศึกษาหลักเกณฑ์ใหม่ที่ว่าเนี่ยนะคะ
ค่ะเกณฑ์ใหม่นี่ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะว่าใครจะได้รับเบี้ยยังชีพเมื่อก้าวเข้าสู่อายุ หกสิบ ปีบ้างนะคะแต่จะไม่กระทบกับคนที่มีอายุ หกสิบ ปีไปแล้วก่อนหน้านี้คำถามก็คือว่าแล้วจะแก้ทำไมที่ใช้อยู่เดิมมันไม่ดีตรงไหนมาแก้กันปุบปับแบบนี้เป็นแบบที่การเมืองเขากำลังพูดถึงกันอยู่หรือเปล่าค่ะดิฉันไปทำข้อมูลมาเพิ่มเติมจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีที่มาที่ไปคงจะไม่ได้ค่ะเพราะถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีกรณีที่โด่งดังเกิดขึ้นคือนางบัวโลสุวรรณค่ะเป็นชาวบ้านตำบลเจริญสุขอยู่ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับหนังสือมาจากกรมบัญชีกลางค่ะเรียกเก็บเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรวมกว่า แปดหมื่นสี่พัน บาทขอคืนค่ะเนื่องจากเธอได้รับบำนาญพิเศษจากการเสียชีวิตของลูกชายซึ่งเป็นข้าราชการทหารจากเหตุการณ์ที่คลังแสงระเบิดคนก็รุมต่อว่ารัฐอย่างหนักค่ะจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นและต่อมากรมบัญชีกลางก็ชี้แจงว่าหลักเกณฑ์ของมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขายึดถือปฏิบัติมารวมไปถึงฉบับที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมในภายหลังกำหนดเอาไว้ว่าคุณสมบัติของคนที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องไม่ได้รับเงินซ้ำซ้อนเช่นเงินเบี้ยบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกันซึ่งอบต.เจริญสุขซึ่งเป็นผู้จ่ายเงินเขาก็ยึดถือระเบียบฉบับนี้เอาไว้ค่ะแต่พอเกิดปัญหาพม.ก็ไปหารือกับคณะรัฐมนตรีค่ะจนกรณีนี้เนี่ยมันไปจบที่ว่า ไม่มีการเรียกเงินคืนจากผู้สูงอายุแต่นี่คือความย้อนแย้งของกฎหมายที่รัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสี่ กำหนดเอาไว้ว่าผู้สูงอายุมีสิทธิ์จะได้รับความช่วยเหลือจากรัฐนะคะแล้วก็นำมาสู่การออกพระราชบัญญัติผู้สูงอายุแห่งชาติหลายฉบับมากมายในไทยซึ่งเป็นกฎหมายแม่ที่ว่าด้วยการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีทุกคน และก็ยังมีระเบียบการจ่ายเงินเดิมของกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นปลายทางของเรื่องนี้นะคะไล่เลี่ยงกันแบบนี้ค่ะพอมันเกิดปัญหาแบบนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเขาก็ทำเรื่องไปหารือกับคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะเพราะพบว่ามีคนได้รับสิทธิ์ซ้ำซ้อนกันแบบนี้มากถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบสาม คนแต่จะเรียกเงินคืนได้ไหมเพราะมีคนมองว่าเบี้ยยังชีพไม่ใช่บำนาญค่ะเป็นการช่วยเหลือแบบเป็นธรรมไม่ต้องไปจ่ายแบบถ้วนหน้าซึ่งสามารถจะเลือกจ่ายแบบกำหนดเป้าหมายได้ แต่บางคนเขาก็โต้แย้งว่านี่เป็นสิทธิ์ของผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีทุกคนพึงจะได้รับตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้จะไปจำกัดสิทธิ์เขาแบบนั้นไม่ได้กรมกิจการผู้สูงอายุถามกฤษฎีกาถึงความชัดเจนเลยค่ะเมื่อกฎหมายและระเบียบมันย้อนแย้งกันกฤษฎีกาคณะพิเศษก็เลยมีข้อเสนอแนะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะรีบไปแก้ไขระเบียบมหาดไทยซึ่งมีเงื่อนไข ให้จ่ายแก่ผู้สูงอายุที่ไม่มีเงินเพียงพอแก่การยังชีพแล้วก็ต้องไปหารือกันด้วยว่าจะใช้เกณฑ์ไหนเท่าใดจึงจะเท่าไรถึงจะมองว่าไม่เพียงพอแก่การยังชีพโดยแนะนำให้ไปพิจารณาข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะแต่คุณผู้ชมเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยถูกกำหนดให้เป็นสวัสดิการถ้วนหน้ามาตั้งแต่ในยุครัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาแล้วนะคะซึ่งกรอบในการค้นหาในเวลานั้นก็คือต้องไปหาคนแก่ที่จนแล้วก็ไม่มีไม่มีลูกหลานเลี้ยงดูเป็นสามกรอบที่ต้องไปค้นหาค่ะดิฉันคุยกับอาจารย์สมชัยจิตสุชนจาก ที ดี อาร์ ไอ ซึ่งทำเรื่องนี้มาก็พบว่าในยุคนั้นเนี่ยเขาใช้กลไกกรรมการหมู่บ้านค่ะมาคัดกรองว่าใครแก่แล้วจนไม่มีลูกหลานเลี้ยงดูโดยที่รัฐจะมีโควต้าให้ตามขนาดหมู่บ้านค่ะก็ไปพบปัญหาว่าคนจนตัวจริงก็ไม่ได้เงินค่ะคนที่ได้ไปคือญาติหรือคนรู้จักของกรรมการหมู่บ้านเป็นซะอย่างนั้นไปไปเกิดปัญหาการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่และความสัมพันธ์กับนักการเมืองท้องถิ่นตอนที่เลือกฉันมาคุณเลือกฉันหรือเปล่าสุดท้ายบางคนก็เกิดปัญหาว่าพอไม่ได้เป็นคนสนับสนุนก็ไม่ได้รับการพิจารณาค่ะ มาจนถึงปัจจุบันการค้นหาคนจนก็ยังมีปัญหานะคะอาจารย์สมชัยเล่าว่าได้เห็นสัญญาณในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาแล้วจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่พูดว่าเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุเนี่ยจะให้เฉพาะคนจนแต่ตอนนั้นก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็เงียบๆกันไปจะเอาฐานข้อมูลของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาอาจารย์สมชัยก็มองว่าไม่เหมาะสมค่ะเพราะมีผลการศึกษาที่ยืนยันชัดเจนว่ามีคนจนเพียงแค่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เข้าถึงโครงการนี้ที่เหลือเนี่ยไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลค่ะคนจนตัวจริงบางส่วนไม่รู้ว่ามีโครงการอยู่ไกลเข้ามาเดินทางก็ยากลำบากคนจนส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาเรื่องของการถือเอกสารดังนั้นเนี่ยเอกสารที่จะมาบอกว่าตัวเองเป็นคนจนตัวจริงมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาเอกสารไม่ครบถ้วนนะคะดังนั้นนะคะเรื่องของการจัดการว่าจะหาคนจนตัวจริงเนี่ยมันก็เลยดูจะมีปัญหาถามว่าแล้วพอรัฐบาลชุดนี้เนี่ยรัฐบาลรักษาการมาพูดแบบนี้เนี่ยมันเป็นการลักไก่ในทางการเมืองหรือลดภาระงบประมาณให้กับรัฐบาลหน้ากันแน่อาจารย์สมชัยอธิบายว่างบตัวนี้เนี่ยเป็นภาระงบประมาณในปัจจุบันกว่า แปดหมื่น ล้านบาทจริงค่ะซึ่งถ้ามองไปข้างหน้าที่หลายพรรคเขาจะเพิ่มให้เช่น สามพัน บาทเท่ากับว่าเพิ่มขึ้นมา ห้า เท่าจากปัจจุบันก็เท่ากับว่าจะต้องใช้งบประมาณกว่า สี่แสน ล้านจะไปเอาเงินมาจากไหนถึงแม้จะตัดคนแก่รวยออกไปแล้วเพิ่มงบประมาณให้สุดท้ายงบประมาณก็จะปูดบวมอยู่ดีอาจารย์สมชัยเสนอว่าควรจะใช้ข้อเสนอของธปท.
ที่แบงก์ชาติเขาทำมาเป็นโมเดลลูกผสมค่ะ ส่วนแรกก็คือคน หกสิบ ปีทุกคนขึ้นไปได้รับ หกร้อย บาท ถ้า หกสิบ ปีแล้วจนด้วยก็เพิ่มขึ้นมาอีก หกร้อย บาท ให้เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท วิธีการนี้พบกันครึ่งทางงบประมาณไม่หัวโต คนที่อายุ หกสิบ ปียังไงก็มีสิทธิ์นะคะ การจะคัดกรองว่าใครเป็นคนจนมีเงินไม่พอใช้ในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยไม่มีประเทศไหนจะสามารถค้นหาคนจนได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ดังนั้นเป็นโจทย์ตัวใหญ่เลยว่าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติจะทำอย่างไร